เปิดตำราพรหมชาติ ตอนที่2ทำนายพื้นชะตาจากปีเกิด คนเกิดปีฉลู คนเกิดปีฉลู หรือปีวัว เป็นมนุษย์ผู้ชายธาตุดิน มิ่งขวัญตกอยู่ที่ต้นตาล คนเกิดปีฉลู เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ตกวัวป่า ใช้ยาก ธาตุดินสุข ทำราชการจะได้เป็นมนตรี มีพี่น้องเผ่าพันธุ์มาก ใจแข็งจะมีทรัพย์สินเงินทองมาก เมื่อน้อยดี ทำเลือกสวนไร่นาค้าขาย แต่พอประมาณ คนเกิดปีฉลูเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ตกวัวคนอาศัย ธาตุดินตม ใจแข็ง เมื่อน้อยดี ครั้นใหญ่มาเจรจาใช้ไม่ได้ รู้ทำกินดี มีปัญญา ทำไร่นาค้าขายดี ทำราชการดีมีทรัพย์มาก คนเกิดปีฉลู เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 ตกวัวเปลี้ย หากินยาก ธาตุดิน ทำราชการพอคุ้มตัว ทำสวนไร่นา พอมีกินเทียมเพื่อน มีปัญญาใจกุศล คนเกิดปีฉลู เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 ตกวัว อุสุภราช ธาตุดินสุข อุดม ทำราชการจะได้เป็นใหญ่ มีบริวารมาก ทำเลือกสวนไร่นาจะมีทรัพย์มาก ทำค้าขายดีจะมีทรัพย์มาก ดวงชะตาปีฉลูทำนายตามวันเกิด 7 วัน คนเกิดปีฉลูวันอาทิตย์และวันเสาร์ หรือเกิดเดือน 5 เดือน 11 ตกรูปมนุษย์ขี่วัว ทายว่าผู้นั้นมีความมานะดี มีความพากเพียรต่อการทำงาน ทำมาหากินพอเลี้ยงตัวได้ แต่เป็นคนเจ้าอารมณ์ คนเกิดปีฉลูวันจันทร์ หรือเกิดเดือน 6 เดือน 12 ตกรูปคนติดขื่อข่า ทายว่าผู้นั้นจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือจะป่วยไข้ จะต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง คนเกิดปีฉลูวันอังคาร หรือเกิดเดือน 7 เดือน 1 ตกรูปมนุษย์ขี่ม้าสินทบ ทายว่าผู้นั้นเป็นคนใจร้อน ใจเร็ว เป็นคนชอบเที่ยว มักอยู่เรือนไม่ติด ทำราชการดี ค้าขายจะเกิดผลดี คนเกิดปีฉลูวันพุธ หรือเกิดเดือน 8 เดือน 2 ตกรูปผัวเมียวิวาทกัน ทายว่าผู้นั้นเป็นคนปากร้าย มีโทสะมาก จะเดือดร้อนเพราะปากตน ทำราชการไม่ค่อยดี ผู้มีอำนาจเหนือตน คอยจะลงโทษ ทำการค้าขายพอปานกลาง มักจะเกิด ทุบตีกันอยู่เนืองๆ ถ้ามิฉะนั้นจะต้องบาดเจ็บ คนเกิดปีฉลูวันพฤหัสบดี หรือเกิดเดือน 9 เดือน 3 ตกรูปกุมารขี่โค ทายว่าผู้นั้นจะได้ดีด้วยลำแข้งของตนเอง เมื่อน้อยลำบาก ต่อไปภายหน้าจึงจะได้ดี จะมีบุญวาสนา เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตใจบุญ คนเกิดปีฉลูวันศุกร์ หรือเกิดเดือน 10 เดือน 4 ตกรูปพญาขี่พญานาค ทายว่าผู้นั้นมักดุร้ายใจร้อน ทำการงานอะไรมักใจเร็วด่วนได้ และมักมีคนกลัวเกรงมากแล คำทำนายดังกล่าวเป็นไปตามตำราพรหมชาติฉบับหลวง รวบรวมเรียบเรียงโดย พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพราหมณ์ในพระราชพิธีหลวงอดีต อาจารย์บางเสมเสริมสุข ประธานโหรหลวง สำนักพระราชวังในรัชกาลที่ 9 และผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน